สวัสดีครับ เริ่มเลยนะครับเรื่องของประเด็นน่าสนใจประชุมครม.วันนี้นะครับ ข้อหนึ่งครม.ได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีนี้ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ ข้อสองได้สั่งการให้กระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมพิจารณาพื้นที่โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพเนื่องมาจากพระราชดำริสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ ที่อยู่บริเวณคุ้มบางกระเจ้านะครับเป็นพื้นที่นำร่องแซนด์บ็อกซ์ในการประกาศหลักเกณฑ์คุ้มครองพื้นที่ป่าและพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมให้ได้รับการยกเว้นจากเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและสั่งการให้องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนคุ้งบางกระเจ้าเพื่อนำมาเสนอครม.ต่อไป ถ้าเกิดท่านจำได้เดือนที่แล้วเรามีการไปไปเยี่ยมเยียนในช่วงนี้นะครับแล้วก็คุ้งบางกระเจ้านี่ก็เป็นปอดของกรุงเทพที่เราที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับ ข้อสามขอให้กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงและหามาตรการในการแก้ไขปัญหาการนำเข้ากุ้งมาในไทยเป็นจำนวนมากทำให้ราคากุ้งในประเทศไทยตกต่ำตลอดจนกุ้งที่นำเข้ามามีราคาต่ำกว่าราคากุ้งในประเทศไทย ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในไทยได้ผลกระทบไม่มีโรงงานรับซื้อ ข้อสี่ครม.ได้อนุมัติงบประมาณปีหกเจ็ดงบกลางเป็นจำนวนเงินสองร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการให้ความช่วยเหลือและอพยพคนไทยที่รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลและเป็นการเพิ่มเติมให้กระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงแรงงาน นำไปดำเนินการต่อไปแล้วผมก็สั่งการด้วยว่าเรื่องของตัวประกันที่เหลือหกคนเนี่ยให้มีการเอาความคืบหน้ามาว่าว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงรวมถึงทั้งการที่เราไป ให้คำมั่นกับทางรัฐบาลฝรั่งเศสว่าเราจะมีการ สนับสนุนให้มีการหยุดยิงในช่วงโอลิมปิก ceasefire ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรายังให้ความสำคัญอยู่ข้อห้าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาเสนอให้มีการปรับเงื่อนไขการชดใช้ทุนหลังสำเร็จการศึกษาของนักเรียนทุนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยที่เป็นที่ไปศึกษาต่อณสถาบันโคเชนประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าของระยะเวลาที่รับทุนเพื่อเป็นการสร้างศักยภาพคนไทยที่มีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม ข้อหกครม.เห็นชอบตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำเสนอให้ในการขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นงบกลางเพื่อดำเนินการโครงการเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปี หกเจ็ด และกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้ง ในปี หกเจ็ด หกแปด ในกรอบวงเงิน เจ็ดพันหกร้อยจุดห้า ล้านบาท เพื่อเป็นโครงการที่ มีความจำเป็นและเป็นการโครงการที่เร่งด่วนก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วที่รัฐสภาผมมีการประชุมเรื่องนี้ไปนะครับเรื่องงบก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องงบแต่ว่าเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าปีนี้จะมีน้ำเพิ่มมากขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยก็รัฐมนตรีหลายท่านเองท่านก็เป็นสสแล้วก็ผูกพันกับพื้นที่ก็อยากให้ลงพื้นที่และมีการพูดคุยกันไปการบริหารจัดการนะครับเรื่องการใส่เงินนะครับไปงบกลาง เอางบกลางไปช่วยเรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้งก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของการใส่ใจก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนในฐานะที่อยู่ฝ่ายบริหารต้องให้ความสำคัญนะครับเรื่องสุดท้าย เรื่องเรื่องที่เจ็ดเห็นชอบในหลักการที่กระทรวงเกษตรเสนอโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิตปีหกเจ็ดและปีหกแปดไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงโดยให้ธกสสำรองจ่ายเงินโดยรัฐบาลจะจัดสรรงบชดเชยให้แก่ธกสพร้อมอัตราต้นทุน ทางการเงินโดยที่โครงการเดิมช่วยเหลือปัจจัย การผลิตไร่ละพันบาทนั้นจะไม่มีการดำเนินการอีกต่อไปครับ จบครับ